What's up ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมกับเกมระบบแบบ Anime Ranger X หรือว่า ARX นะครับ ซึ่ง ถ้าคลิปนี้ผมดูแบบดูมึนๆหรืออะไร ไม่ต้องแปลกใจ คือแบบโอ้โหผมสะดุ้งตื่นนะ คือผมอ่ะ คืออันนี้คือเพิ่งตื่นนะเอาจริงว่าผมจะตื่นมาแบบมาอันนี้เฉยไง ตื่นมากินน้ำแล้วก็จะหลับต่อแต่ว่าแบบ เมื่อกี้ไปเช็คโทรศัพท์ใช่ไหมทุกคน ARX มันอัปเดตก็เลยแบบโอ้โห ผมนี่แบบตาสว่างอยู่นะครับผมคือเนี่ย ผมเพิ่งตื่นเนี่ยนะครับผม11นะฮะเห็นไหม11 4 11 4นะครับผมโอ้โห ก็ โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มสรุปอัปเดตเลยละกันนะครับผมไป โอเคในอัปเดตนี้นะครับผมซึ่งก็จะเป็นการอัปเดตโจโจ้นะครับผม นะเดี๋ยวผมจะกดให้ดู นะครับผม นี่มันก็จะมีตัวละครต่างๆที่ rework มาก็จะมีพวกดีโอ จูรูโน่อันนี้ไม่ใช่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าจูรูโน่ไหมนะครับเนี่ยมันจะมีตัวละคร rework มา1 2 3มีทั้งหมด3ตัวแล้วก็ตัวอื่นจะเป็นตัวใหม่ แล้วก็จะมีตัวละคร ระดับใหม่ด้วยนะคนเป็นระดับ Beyond นะครับผมเหนือกว่า Ranger นะไม่รู้ว่าครับ ไม่รู้ว่าเกมมันคิดอะไรของมันนะทุกคนมันเอาระดับ Beyond มากกว่า Ranger ผมก็งงนะครับผม ใช่นะแล้วผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันเอาเข้ามาแล้วก็มีในส่วนของ story ใหม่นะ จะเป็นในส่วนของตัวนี้ นะผมนี่อันนี้ผมเล่นครบแล้วนะทุกคนแต่มันยัง bug อยู่นะแล้วก็ตัวใหม่จะอยู่ใน Ranger Stage อะทุกคนเนี่ยตัวนี้นะผม ตัวที่ผมได้มาแล้วนะไอตัวใหม่ที่มันอยู่ใน Ranger Stage อะเดี๋ยวจะให้ดูมัน EVO ได้ด้วยนะทุกคน นะผมมัน EVO ได้ด้วยนะฮะ นี่นะครับตัวใหม่ มันสามารถ EVO เป็น Ranger ได้นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวให้ดูนะมันสามารถ EVO เป็น Ranger ได้นะครับผม นี่เดี๋ยวให้ดู เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะสามารถ EVO เป็น Ranger ได้นะครับผมนี่ใช้เป็นในส่วนของอันนี้นะครับผมคือ มันจะมี quest ใหม่ด้วยนะทุกคนเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะมี quest มาใหม่ด้วยนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม ก็จะเป็นพวก quest ที่เอาไว้ EVO ของนะทุกคนอันนี้ quest เนี่ยเห็นไหม นะครับผม อันนี้ผมกดรับมาก่อนเลยนะครับผม เห็นไหม นี่นะครับมันก็จะมี quest ต่างๆทุกคนเห็นไหมอันนี้เป็น quest ของตัวนี้นะทุกคนโหยากอยู่นะทุกคนดูดิเนี่ยเห็นไหมปึ๊บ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  นะผมคือค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับผม quest ไอ quest ใหม่ที่มันมาทุกคน <coughs> ที่มันมาใหม่มันจะมีประมาณ1 2มี3ตัวนะผมมีด้วยกันทั้งหมด3ตัวเนี่ยเห็นไหมทุกคนนะครับผมมี3ตัวเฮ้ยถือว่า เยอะอยู่นะทุกคนแล้วก็ตัวใหม่ในตู้ไม่มีนะทุกคนในตัวใหม่ในตู้อ่ะ มันไม่มีนะ มันไม่มีนะครับจะให้ดูนะ คือไม่มีนะไม่มีนะ ตัวใหม่ไม่มีนะคืออัปเดตนี้คือมันต้องหาอย่างเดียวนะทุกคนเฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะทุกคน นี่เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่ามันมีตัวใหม่ปะแต่ว่าไอตัวเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ตัวนี้คือตัวอะไรวะนะ เนี่ย ตัวอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมเช็คก่อนดิว่าผมมีปะ เช็คก่อนเลย เฮ้ยไม่มีด้วย ตัวใหม่เหรอ น่าจะตัวใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคนเดี๋ยวถ้าตัวใหม่อาจจะเดี๋ยวผมรอดูอีกทีก่อนผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเค ทีนี้ก็จะมีในส่วนของโหมดใหม่ด้วยนะทุกคนโหมดใหม่จะซ่อนนี่โคตรเนียนมันจะเป็น DO ตรงนี้ทุกคนนี่มันจะเป็น DO ตรงนี้นะครับผม DO ตัวนี้ นะครับมีโหมดใหม่แล้วก็ ทุกคนผมอยากจะให้ดูอะไรอย่างหนึ่งนะ คือตอนนี้ The Boss อ่ะคือรู้สึกไม่ใช่ The Boss อีกคือคนที่อัปเดตอ่ะคือรู้สึกว่าเขาจะแก้ไขเรื่องฟอนต์แล้วนะทุกคนดูฟอนต์ดิคือตัวใหญ่ขึ้นนะครับโอ้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผม แต่ผมอยากจะ ไอ้นี้อย่างหนึ่งนะ passive ของ DO เนี่ย ใครอ่านไม่ทราบ คืออันนี้ผมรีวิวอยู่แล้วเว้ยแต่ว่าเห็นแค่นี้ ผมก็เหนื่อยแล้วสายรีวิวอ่ะดูดิ ไอ้แม่เจ้าโคตรยาวแม่เจ้า ยาวโคตรนะครับผม อันนี้จะให้ดูโหมดใหม่ก็จะได้เป็นไอ้ลูกบอลนี้ด้วยนะแล้วก็อันนี้ นะผมโอ้เป็นลูกบอลอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ลองลงให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ในโหมดใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับผมโอ้โห อ่ะรอบนี้ผมเอาดีโอมาด้วยนะผมเพราะว่าดีโอเป็นตัวโหดมากทุกคนนี้ นะผมเดี๋ยวดีโอเดี๋ยวมีรีวิวแยกนะเดี๋ยวจะรีวิวแยกให้นะผม อดใจรอกันสักครู่อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเลือดบอสนะผมไม่ควรตีนมากนะครับผม 400B โอ้พระเจ้า ผมยังไม่ค่อยอยากดังมากนะครับผมพอดีมันเพิ่งตื่นนะคือ reaction มันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เสียงแบบมันอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่า กูเพิ่งตื่นนะครับผม <laughs> เพิ่งตื่นนะครับแล้วก็ reaction มันจะแบบแปลกๆนิดนึงนะครับผม นี่นะครับโอ้โหดีโอ อันนี้ยังอัพไม่ตันนะเนี่ย ใช่ไหม นี่ยังอัพไม่ตันเลยนะ โคตรโหดอ่ะอัพตันละ ไหนดูดิ200 ล้าน เฮีย นี่มันตัวมหาเทพชัดๆนะครับผม ดูดิ เดี๋ยวจะมีแต่ว่า passive แบบผมยังไม่ได้รู้ยังไม่ได้อ่านนะ passive ดีโอเนี่ย passive ไอดีโอเนี่ย ผมยังไม่ได้อ่านนะ มันยาวเกินใน passive มันเนี่ยดูดิ ใครจะไปอ่านหมดนี่ครับ แม่เจ้า passive อันมหาศาลนะครับผม อ่ะดูกันว่าจะจบเท่าไหร่นะผมใช้คูณ3นะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูเลย นะจบเท่าไหร่นะแต่น่าจะจบช้านะ ครับผมเพราะว่าเกียร์ที่ผมใส่ให้ดีโอผมไม่ได้ใช้เกียร์ใหม่นะทุกคน ขอกดอันนี้นะ ผมลืมปิดเสียงเกมเหรอทำไมมันเสียงมันเงียบจัง ผมไม่ได้เปิดเสียงเกมเหรอ ก็เปิดไม่ใช่เหรอ ก็น่าจะเปิดอยู่นะเสียงเกมอ่ะ เสียงเกมมันเงียบแปลกๆนะครับผม นี่ดีโอนะฮะ เอโต เนี่ยดีโอโหดมากเลยอัปเดตนี้ดูดิ โหดโหดแบบโหดมากเลยนะ โคตรโหดเลย นะครับผม มันจะจบ ตอนนี้เหลือ100 B แล้วนะฮะ100 B แล้ว เท่าไหร่แล้ว200 ล้าน B เวิร์กมากทุกคน คือจริงว่าผมไม่คิดว่าเกมจะอัปเดตวันนี้นะคือจริงวันนี้ผมกะจะพักผ่อนได้ซ้ำแบบกะจะแบบตื่นมาเย็นๆอัดคลิปแล้วก็ลงเย็นๆแล้วก็เดี๋ยวนอนต่ออะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าแบบสะดุ้งตื่นนะครับผม โอ้มันยังไม่จบอีกเหรอ เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่จบเลยแล้วกันทุกคนคลิปมันจะนาน เรียบร้อยทุกคนจบแล้วนะผมโอ้โหนานเหมือนกันนะ3 นาที โอเคเดี๋ยวไปเราเปิดลูกบอลอันนี้ให้ดูนะว่ามันได้อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่ะโอเคทุกคนผมได้นี่นะครับ อันใหม่มาโอ้โหเป็นลูกเหลืองๆ อ่ะลองเปิดดูทุกคนมันได้ผมได้มาอันนึงนะครับผม เปิดให้ดูเลย ฮะ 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 What ไอ้เหี้ย เดี๋ยวแค่นี้ แค่นี้ What the fuck แค่นี้เองเหรอโอ้โห อ่ะทุกคนดู นี่มันจะมีโอกาสได้ตัวละครนี้ด้วยนะทุกคนนะครับผมแล้วก็ลูกบอล เดี๋ยวด่านนี้ผมจะสอนลงเล่นด้วยนะทุกคน นะครับผม ประมาณนี้ นะครับผมมีอะไรอีกอ่ะ มีอะไรอีกไหมอ่ะที่แบบผมยังไม่ได้บอกน่าจะไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแล้วใช่ไหม นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผมง่วงๆนะสลึมสลือนิดหน่อย โอเคครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe และแชร์ด้วยแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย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 ครับ